สวัสดีครับ ก็ทำจนดึกนะฮะ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะฮะนะฮะ
เออนั่นให้นั่นเราจะภาพทางนี้เออเออนั่นนะตกลงแล้ว ตกลงแล้วทำฝั่งโน้นไปเลยเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูจะทำให้มันเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ทำนะคะเนาะค่ะครูจะทำให้เหมือนกัน
นะครับก็จะทำจนเสร็จนะฮะ ก็เหลือสี่คันนะครับ ในคันที่สองนะฮะ
ให้คุณครูทำข้างหน้าก่อนดีไหมนะคะเนาะทำข้างหน้าให้ก่อนไหมลูกเดี๋ยวแม่เขาจะได้เวียนข้างช่วยอย่างนั้นเออ
บันได
ลูกทำเลยนะคะนะลูกไม่ทำแล้วเหรอนั่นแหละจำไปไงคะนั่นนะ
นี่คนเยอะๆตรงไหนนี่ตรงนี้นี่โต๊ะนี่
โอ้พี่มานา
มาแล้วมาแล้ว
กำลังหิวเลย
เสียบน้ำร้อนหรือยัง ไปเสียบน้ำร้อนเลย เพราะว่าเฟิร์นก็จะกินมาม่าด้วย
เลยของมานาอีกแล้ว
โอ้โห
พี่อนุวัฒน์ขอเริ่มเมา
เอาไหนดีเนาะ
ขอบอกพี่มานา
ตรงนี้อะไรเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ก็ออกระวังเลยคุณโอเค
หน่วยเสบียงมาถึงแล้วในสี่ท่านนะกองทัพกระดึบด้วยท้องนะฮะ
เอาไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นคันที่สองนะ
ไว้ตรงนี้
หลังจากคันแรกก็เสร็จแล้วนะ
อนุวัฒน์กับพี่เอนเดอร์นะคะเอาเสบียงมาส่งแล้วนะคะ
โอ้โห
ถึงว่าผอมเลยไม่ค่อยได้กินข้าวเลย
เสบียงเรามาเพิ่มแล้ว
ของช่างตั้มอ่ะ มันหมดเวลาขาย
อ๋อจ้านอนไปแล้วนอนไปแล้วนะคะ
เอานอนไปแล้วเนาะ
เขาเขาไม่ยอม
ค่ะนอน
ถ้าถ้าเอาออกมานี่พนักงานต้องออกด้วย
ค่ะ
ก็มีอะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เลือกเลยนะคะ
พี่อนุวัฒน์กับพี่เอนเดอร์นะคะ
มัน
มีอะไรกินแล้วอิ่มบ้าง
มีเอฟซี เขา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 จ่ายให้
อ๋อค่ะขอบคุณ FC ด้วยนะคะ
มีผู้ชายมาช่วยมัดคนหนึ่ง
คุณอะไรนะเดี๋ยวขอดูชื่อเขาก่อนเผื่อจะได้บอกชื่อเขาด้วยคุณธนงศักดิ์นาคข
อ๋อค่ะ
ำครับ
ขอบคุณคุณธนงศักดิ์ด้วยนะคะ
ครับ
กาแฟมีไหมคะ
มีจ้ะ
มีครับมี
นี่นะ FC
ขนมมี
เราก็ได้เสบียงไปแล้วไปเดิน
มาเลยนะ
มันน่า
พี่สมอนโทรศัพท์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาต้องตื่นแต่เช้าเขา
ตื่นกี่โมงรถเคนกันมากี่โมง
ตีห้า
ตีห้า
เป็นไงทัพภูก็เนี่ยนะคะต้มน้ำร้อนอยู่ใจเย็นๆนะมาม่าจะได้กินร้อน
พี่หน่อยไปไม่ได้ทิ้งท่าไม่ได้
กินข้าวไม่ได้นะครับ
ๆ
กี่กระป๋อง
ผ้าไปทางนี้ทีมผ้าซ้าย
พี่เสือจะเอารสอะไร
พี่ขอไวตามิล sesame low sugar ครับ
เดี๋ยวนะมันมีมันมีกี่แบบมีสองแบบ
มาทางนี้เลยเนอะ
ประมาณแค่สองแบบ
ไม่มี
Low sugar light เอา light เนี่ยละกัน อันนี้อันนี้เอ่อชาไทย
อันเนี้ย
เราจะมีชาไทย
ดูฝั่งโน้นว่าเอาตรงไหน
ขนมปังก็มีเด้อ
ขนมก็มีข้าวก็มีอุ้ยไม่ใช่
พี่พี่สมรโทรศัพท์พี่สมร
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยดูโฆษณา
ไม่ใช่พี่จะ
ดูคลิปย้อนหลัง แล้วก็ดูไลฟ์สดย้อนหลังนะฮะ วันนี้เราเจอกันทั้งหมด 30 คลิปนะฮะ
มาฝั่งนี้เลยนะคะ
เอาไปฝั่งโน้นแล้วให้ฝั่งนี้ถือเดินเทิน
ไม่อดหรอกพวกเราอะยังไงก็
เรามามัดตรงไหนไม่รู้นะเขาบอกที่ถูก
ใส่มาหมดหรือเปล่าเนี่ยขนมเนี่ยที่เราจะกินมันไม่ใช่แบบนี้นี่แหละเราใส่
ข้าวมาแล้ว FC ข้าวมาแล้วนะคะ
นั่นน่ะเอ่อบ้านสมร
มีกับนี่นะครับมาแล้วเนาะ
ตกแต่ง
กินแล้วมาขึ้นทางนี้
รถนะคะสำหรับผล
เครื่องดื่มนะฮะผู้ใหญ่ใจะดีมอบให้ใช่ไหม
ให้แล้ว
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเหรอ
เออเราเป็นคนไปซื้อมา
เออ
FC คุณธนงศักดิ์
คุณธนงศักดิ์นะ
ใช่
ลงสั่งเนาะ
ใช่
คุณธนงศักดิ์นะฮะ
ใช่
โอเค บอกให้ผมหันมาทางนี้ไง โอเค เยี่ยมไง
อ๋อโอเค ต้องให้แมงทับพลูเป็นอันนี้ด้วยเป็น
เออ ไปไหน
background
นะฮะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆจริงเลยเอาสิ
อืมจริง นะฮะ
กินอะไรก็หยิบเลย
นี่ผมจะเอามาม่านะ
เอามาม่าโอ้
นี่แหละ
มีมาม่าด้วยนะ
สิบคนนะทำไมไม่ลงถ่ายคลิป
นี่นะ FC
เอาไปให้
สั่งสั่งมาม่าใช่ไหมว่าจะเอายำยำมาให้แล้วล่ะ
ฮะ
เอาไปให้น้อง
จับตรงไหนครับ
เออ
สองอัน
ให้ใคร
เนี่ย
อ๋อ
ต้องมีคนมาจับตรงนี้เพราะพี่เสือจะไปมัด
อืมมานะฮะ
เฟิร์นเฟิร์นมาจับหน่อยเฟิร์นมาจับให้ช่วย
อร่อยไหมพี่
อร่อยมาก
แสดงว่าหิวข้าวนะเนี่ย
มันมันง่วงละเริ่มดึก
มันง่วงแล้วใช่ไหมอืม
ขอบคุณ
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะ เอาขึ้นได้ใช่ไหม
เร็วหยิบเอาเลย
ค่ะในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ทำงานนะคะเสบียง
เออ มีเยอะแยะ
เสบียงมาถึงแล้วนะ
นี่ไงน้องเฟิร์นนี่ไงมาม่า
แม่ดาขอเก้าอี้
มาม่า
แม่แม่แม่ขอเก้าอี้
เครื่องดื่ม ตอนนี้ที่ยังเข้าไปดูเสียบตามน้ำร้อนแล้ว
อา
นี่ป้าดาก็จะกินด้วยใช่ไหมป้าดา
อา
ป้าดาก็จะ
ทุกคนก็กินข้าวกันอยู่นะ FC
เดี๋ยวรอทัพภูเสียบกาน้ำร้อนแป๊บนึง
ตอนนี้ผมเสียบอยู่ผมก็ต้องไปดูกาน้ำร้อน
อะได้ครบแล้วเหรอ
อืม ก็นะฮะ ฝายน้ำร้อน ปุ๊บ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 ใกล้แล้วนะ FC
ไม่เปิดไฟเถอะนะไม่ต้องเปิดไฟด้วย
อ๋อเอามาใส่นี่เหรอโอเค
สวัสดีนะครับ
อ่า
ให้เปิดไฟแล้วปิดไฟตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ไฟมันเปิดอยู่นี่
ให้มันเปิดตรงไหน
ปิดไฟตรงไหนอะ
ใช่เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มถมที่สร้าง
ไฟโทรศัพท์ ไฟมีอยู่นะเนี่ย
โอเค
ให้ว่างไว้
โอเคฮะ ขออนุญาตลงไลฟ์ขออนุญาตลงคลิปครับ.